ที่บริเวณ ทางขึ้นด้านหลังครับฝั่งนี้ ปราสาทเขาพนมรุ้งครับผมที่อยู่จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นแหล่ง ท่องเที่ยวทางด้าน ประวัติศาสตร์ที่งดงามแล้วก็มีสิ่งที่ ให้เรามาศึกษาค้นคว้าอีกมากมายเลยนะครับ หลายท่านก็อาจจะเคยแวะมาชมแล้วนะครับถึงความสวยงาม และก็ความอลังการของ อ่า การก่อสร้างเมื่อสมัยก่อน ที่ยังไม่มีเครื่องจักรกลเหมือนปัจจุบันนะครับสร้างมาได้อย่างไรใหญ่โตและก็ งดงามมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งใช้แต่ก้อนหิน ชิ้นใหญ่ๆนะครับซึ่งสมัยก่อนมันไม่มีเครื่องจักรอย่างปัจจุบันนี้ แต่ก็สามารถสร้างได้มาอย่างใหญ่โตมโหฬารและก็สวยงามซึ่งเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์นะครับ ดูปราสาท องค์ปราสาทยังมีความอุดมสมบูรณ์ ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็มี บางจุดที่ บูรณะปฏิสังขรณ์เพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อให้ความ คงอยู่ให้ยืนยาวไปได้อีกนะครับ ทุกๆปีจะมีการจัดงานขึ้นประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้งนะครับ นักท่องเที่ยวสามารถมาเที่ยวได้ทุกวันแต่ว่างานนี้จะจัดขึ้นปีละ ปีละครั้งนะครับประมาณช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับก็จัดขึ้นสามวัน สำหรับปีนี้ก็จัดขึ้นเมื่อวันที่สามสิบเอ็ด มีนาและก็หนึ่งและก็สองเมษายนนะครับ มีความสมบูรณ์สวยงามอยู่เยอะเลยนะครับ รูปแบบของปราสาท มีความงดงาม ครับดูจากผนังด้านบนก็ มีการบูรณะปฏิสังขรณ์เพื่อให้ สามารถอยู่ได้ไปอีกนานครับถ้าเราถ้าทางกรมศิลปากรไม่มาบูรณะอันนี้ก็อาจจะมีการ หลุดร่วงลงมานะครับก็มีการเทปูน แต่อนุรักษ์แบบเดิมๆไว้ อืม ตรงนี้มีลมพัด ครับวันนี้จะเป็นด้านหลังของปราสาทนะครับ ซึ่งก็จะเห็น ความสวยงามของปราสาท ด้านหลังอีกมุมหนึ่ง ครับที่ท่านมองเห็นข้างล่างนั้นคือห้องน้ำที่ ไว้สำหรับบริการนักท่องเที่ยวนะครับซึ่ง ที่นี่ทุกอย่างจะจำลองคล้ายๆเป็นรูปปราสาทไปสักทุกอย่างเห็นไหม ในห้องน้ำก็ต้องมีประติมากรรม รูปแบบ อ่ากึ่งๆปราสาท เล็กๆอีก มีมุกมีอะไรสวยงาม ครับ รถนักท่องเที่ยวก็ มาจอดเยอะแยะเลย นักท่องเที่ยวก็ยังหลั่งไหลมาเรื่อยๆช่วงบ่ายก็จะมีการแสดงอีกเยอะแยะ ช่วงนี้ก็ยังมีนักท่องเที่ยวมาเป็นระยะระยะ ครับมาดูบรรยากาศก่อนที่พิธี แห่แล้วก็พิธีขึ้นเขาพนมรุ้งอย่างเป็นทางการนะครับ เนี่ยก็มีประชาชนจากทุกสารทิศและก็หน่วยงานต่างๆที่จะมาร่วมขบวนแห่ ก็ มาสแตนบายพร้อมที่จะเข้าขบวนแล้วก็ทำพิธีเปิดซึ่งตอนนี้ก็กำลังรอ
ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามทดสอบหนึ่งสองสาม
ประธานในพิธีมาอยู่นะครับ
ทดสอบหนึ่งสองสาม
ทดสอบทดสอบ test test
ซึ่งตอนนี้ก็มีนางรำจาก แต่ละพื้นที่แต่ละอำเภอก็กำลังเริ่มทยอยมากันแล้วครับ เพื่อจะเตรียมการที่จะขึ้นที่จะรำ แล้วก็มีการจัดขบวนแห่ ตอนนี้ขบวนแต่ละอำเภอก็ มาสแตนบาย รอเวลาที่ จะ ทำพิธี
ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับในอีกสักครู่จะได้นำทุกท่านเข้าสู่การประกอบพิธีเปิด งานประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ อีกสักครู่ก็จะเป็นภาพจำลองขบวนเสด็จของพระนางภูปตินทรลักษมีเทวีพร้อมด้วยเทพพาหนะทั้งสิบครับที่จะเคลื่อนขบวนผ่านทางดำเนิน ระหว่างเสานางเรียงตรงนี้เพื่อนำทุกท่านประกอบพิธีบวงสรวงสักการะครับ ในวันนี้ครับ มีการถ่ายทอด ซึ่งเป็นการถ่ายทอดเสียงงานประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับโดยสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดบุรีรัมย์ระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ
คนเหล่าใดผู้ทำนุบำรุงดินแดนแห่งเทพเจ้า ขอคนเหล่านี้จงไปสู่สวงสวรรค์ตราบที่พระจันทร์และพระอาทิตย์ยัง